ถึงบอกว่าทุกคำพูดของคุณทักษิณเมื่อวันที่ 22 สิงหาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยนะมันเป็นวาระแอบแฝงซ่อนเร้นทั้งหมดอย่างกรณีที่เมื่อสักครู่ที่คุณนรัชชัยยกตัวอย่างไปเวรคืนบริการเดินรถไฟฟ้าจากเอกชนมาเป็นของรัฐแล้วก็จ้างเอกชนให้บริการเดินรถนี่เท่ากับปิดความเสี่ยงเอกชนเลยนะเอาความเสี่ยงมาไว้กับรัฐทั้งหมดนะครับแล้วถ้าคุณทักษิณมีชุดความคิดแบบนี้ไม่เวรคืนเรื่องของไฟฟ้ามาให้กฟผ.ล่ะ
ครับ ครับ ใช่ อืม
แล้วให้กฟน.กฟผ.บริหารจัดการล่ะอันนี้ไม่ต้องไปให้เอกชนเลยนะ
ใช่
เวรคืนกลับมาแล้วคุณกำหนดราคาได้เองเลยไง
ครับ
แล้วเรื่องของค่าธรรมเนียมโทรคมนาคมคุณเวรกลับมาสิให้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ บริหารจัดการสิถ้าคุณอ้างบอกว่าเรื่องราคารัฐจะได้เป็นคนกำหนดราคาเพื่อแบ่งเบาภาระ ค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนคุณอย่าเลือกเอาเฉพาะรถไฟฟ้าสิคุณเอาเรื่องของโทรคมนาคมโทรศัพท์เอ่ยต่อมีอะไรเอ่ยเนี่ยเอาเข้ามาด้วยสิ
อืม ครับ อืม อืม
อืม
ทำไมไม่เอาล่ะรถไอ้เรื่องไฟฟ้าก็เหมือนกันเรื่องปตท.ก็เหมือนกันอ่ะเรื่องน้ำมันอ่ะเวรกลับคืนมาสิ
ครับ อืม
ทำไมคุณไม่พูดให้ครบอ่ะ สาธารณูปโภคทั้งหมดเนี่ยเอากลับมาสินะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือ
เอาปตทกลับมาด้วยแล้วกันเอาปตทกลับมาด้วย
ใช่คือถ้า mindset เป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องเวรคืนกลับมาทั้งหมดอ่ะเพื่อที่จะ
ครับ
ดูแลราคา เพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนไม่งั้นเนี่ยเอกชนก็กำหนดราคาแล้วก็สร้างภาระให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของภาระค่าครองชีพนะฮะ
อืม ครับ ครับ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องที่จะให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาเช่าที่ดิน
เนี่ยฮะ อืม
99 ปีแล้วก็ให้กรมธนารักษ์เข้ามาเป็นคนกลางในการ รับ ดูแลเรื่องของเอกสารกรรมสิทธิ์ที่ดิน
เออครับครับ
ที่เช่าไอ้ตรงนี้เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในระบบราชการบอกว่าเอาอีกแล้วมึงเอ้ยจะทำให้ข้าราชการกระทรวงการคลังติดคุกติดตารางกันอีกแล้วดูสิคนกระทรวงการคลังติดคุกติดตารางกันไปกี่คนแล้ว
อ่า
ท
อืมี่
เข้ามา เกี่ยวข้องอยู่กับรัฐบาลสมัยไทยรักไทยเพื่อพลังประชาชนหรือแม้กระทั่งเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
นี่กำลัง เอาความเสี่ยงไปให้อธิบดีกรมธนารักษ์อีกแล้วนะ
เออนั่นนะฮะ
ถ้าเกิด มีการบีบคั้นกดดันให้ต้องเดินโครงการนี้เนี่ยผมว่าอธิบดีกรมธนารักษ์อาจจะลาออกนะ
อืม
อืม
คือขืนอยู่ไปเนี่ยเสี่ยง นะฮะ
ครับ
อืม
แล้วที่สำคัญคือ99ปีเนี่ยแม้กระทั่งตอนนี้นะล่าสุดเนี่ย
ครับ
ประเทศ ที่อยู่ติดกับบ้านเราเนี่ยสปป.ลาว
อืม ครับ
ประเทศลาวเนี่ยเขายังลดการให้เช่าจาก99ปีเหลือ75ปีแล้วเลยตอนเนี้ย
อ่า
อืม
คือตอนนี้เขามาเอามาเขย่ากันใหม่แล้วนะลาวยังไม่ยอมเลยนะแล้วไทยเนี่ยจะไปยอม99ปีนี่เอาอะไรคิด
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า สิ่งหนึ่งที่มันเป็นวาระซ่อนเร้นแอบแฝงคนที่เขาวิเคราะห์วิพากษ์ สิ่งที่พรรค เพื่อไทยทำเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐามาถึงตอนนี้ไอ้กรณีแลนบริดจ์นะคุณสุปัน
ครับ แล้วแลนเบรด ครับ
ที่
อ่า
เราเนี่ยคุยกันแบบโจ๊กๆว่าแลนบริดจ์มันแลนโจ๊กอะไรหรือเปล่า